ตอนนี้เป็นวัดญี่ปุ่นนะคะ Japanese Temple ที่ดาร์จิลิงค่ะ
สูงพอๆกับเขาอย่างเงี้ยเลย
ไปทะเลไหม หน่อยหนึ่งไหม
ตอนนี้เราอยู่ที่วัด
ยังไม่โดน
อะไรนะ วัดญี่ปุ่นใช่ไหมคะ
เออ
เจดีย์สันติภาพไหมเจดีย์สงบ <laughs> พาตรงตัวไปหน่อย Peace Pagoda เห็นวิวเทือกเขาที่สูงที่สุดอันดับสามของโลกแล้วนะคะ
คือเขาอะไร
คันเชงจุงก้าคันเชงจุงก้า
อ๋อคันเชงจุงก้า
ผมเรียกเคนจัง
<laughs> ข้างล่างก็จะยังเห็นเมืองดาร์จิลิงอยู่ด้วยนะคะ แล้วก็ ข้างล่างด้านขวาก็จะเป็นวัดญี่ปุ่นนะคะ